Hear the night storm young.
อ่าเดี๋ยวค่ะ น้องระดาจะเดินทางไปไหนคะ อ่าเชิญเลย บึ้นบึ้นบึ้น บึ้น นี่ถึงหรือยัง ถึงหรือยังคะระดา อ่าตบมือให้ระดาหน่อย อ่า คนต่อไปเมษาเชิญค่ะ อ่าเมษาจะเดินทางไปไหน เมษาจะเดินทางไปไหนคะ อ่าไปวัดไปหาหลวงตาไปทำอะไรไปทำอะไร อ่าไปเลยจ้า ขอเสียงขับรถด้วยบึ้นบึ้น โอ้ โอเคถึงแล้ว เจอหลวงตาไหม เจอหลวงตาแล้วทำยังไง เจอหลวงตาแล้วทำยังไง โอเคตบมือให้เมษาหน่อยค่ะ อ่ะคนต่อไป น้องน้องเอ่อน้ำเพชรค่ะ เชิญค่ะ อ่ะวันนี้น้ำเพชรจะเดินทางไปไหนคะในชุมชนของเรา เดินทางไปไหนคะลูก น้ำเพชรไปไหนตอบดังๆก่อนไปไหนคะ อ่าเชิญขับรถเลยเลือกเอาจะขับคันไหน โอเคขอเสียงรถด้วย <laughs> อ่าน้ำเพชรเดินทางมาโรงพยาบาลเพราะว่าเพราะว่าอะไรน้ำเพชรมีอาการเป็นยังไงหรือว่าเป็นเป็นอะไรคะ ฮะน้ำเพชรเป็นอะไรถึงเดินทางมาโรงพยาบาลตอบดังๆค่ะ ป่วยป่วยเป็นอะไร เป็นไข้หวัดเหรออ่ะตบมือให้น้ำเพชรหน่อยอ่ะเบอร์ดี้เชิญค่ะ อ่ะต่อมาเรามาดูว่าเบอร์ดี้จะเดินทางไปไหนนะคะเบอร์ดี้เดินทางไปไหนคะ เบอร์ดี้จะเดินทางไปไหนคะ เอ้าทำไมทำไมเดินทางไปสถานีตำรวจสถานีตำรวจมันมีอะไรคะ อ่ามันมีห้องขังเบอร์ดี้จะไปทำไมที่สถานีตำรวจ ไปแจ้งไปแจ้งอะไร แจ้งความทำไมเบอร์ดี้ตอบดังๆมันเป็นอะไรไก่น้อยหายเหรอ <laughs> อ่ะเดินทางเลยขอเสียงขับรถด้วยนะ อ่ะบึ้นบึ้น อ่ะถึงสถานีตำรวจยัง ถึงหรือยัง ถึงแล้วอ่ะตบมือให้เบอร์ดี้หน่อย อ่ะคิมเชิญ มาดูกันว่าคิมจะไปไหน คิมจะไปไหน คิมจะไปไหนนะ อ่ะคิมจะไปวัดทำไมคิมจะไปวัดไปทำอะไรคิม ให้คิมตอบเนี่ยเฮือคิมจะไปทำคิมจะไปวัดไปทำอะไรครับ ตอบดังๆหน่อย อ่าเชิญเลย โอเค ถึงแล้วอ่ะตบมือให้คิมหน่อยเพิ่งน้องซันน้องซันจะเดินทางไปไหนครับ บ้านเพื่อนนี่แพรว่าจะไปไหน อ่ะเชิญเลยจ้าจะไปทางไหนขอเสียงรถด้วย นี่พี่ซันไปหาสาวเนี่ยเลย แพรว่าไปไหนนะ โอเคถึงแล้วโรงพยาบาลไปหาโรงพยาบาลไปหาใครคะแพรวาทำไมถึงไปโรงพยาบาลไปหาคุณหมอ คุณหมอไปหาคุณหมอเพราะอะไร ปวดอะไร
Hear the night storm young. Feel my soul at the fear. Through the dust into archlight. Нэвтэрнэ. Ой, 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 ой.